สวัสดีค่ะ
วันนี้เราสองคนนะคะจะมาเอากันแดดที่มีที่ได้ลองใช้ในช่วงครึ่งปีแรกทั้งหมด
ทั้งหมด
มารีวิวให้ทุกคนฟังกัน
ใช่ เป็นกันแดด 100บวกบวก SPF
อันนั้นเขียนว่าไม่มีสารระคายเคือง 15 ชนิด
มันไหลเลยแต่ว่ามันไม่เหนียวเหนอะหนะเลยเรา แบบอะไร
วู้
ชอบ
อันนี้เหมือนกัน
อ้าว
สภาพผิวพื้นฐานของแพรวเป็นคนที่ ผิวมันเป็นสิวแล้วก็แพ้ง่ายเพราะนั้นกันแดดของแพรวอ่ะก็จะเลือกอันที่ไม่ค่อยมีแบบน้ำหอมแอลกอฮอล์อะไรพวกเนี้ย
ของฝ้ายคือผิวแห้งมากผิวหน้าไม่แพ้อะไรเลยแล้วก็ไม่เป็นสิวเป็นคนที่ออกแดดตลอดเวลาก็คือเป็นคนทำกิจกรรมตลอดเวลา อย่างแบบ
เป็นสาย outdoor
เป็นสาย outdoor คือดำน้ำเนี่ยดำน้ำไปเลย 5-6 วันเล่นสเก็ตอะไรเงี้ยอ๋อแล้วก็เป็นคนที่ชอบให้ผิวหน้าตัวเองเนี่ยเงาแล้วก็
เล่นสเก็ต
glow แล้วก็ชุ่มฉ่ำตลอดเวลา
โอเคเริ่ม
มาเริ่มขอก่อนเลยเอา favorite ตัวแรกที่เป็น favorite มาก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 ที่สุด
อ่ะ มากๆเลยเหรอ
แล้วคิดว่าตัวนี้ต้องมีตลอดไป
อ่ะ
นี่ค่ะ isdin ตัวนี้มาจากฝรั่งเศสได้แบบ top award มันเป็น fluid นะ แต่ว่ามันเป็นกันแดด 100บวกบวก SPF
100 บวกบวก
100บวกบวก คือเมืองไทยจะไม่ค่อยเห็นเพราะว่าเมืองไทยเป็นกฎหมายว่าเป็นบนฉลากอะห้ามเขียนว่าเกิน 50 SPF
ว้าวมีความรู้
จริง ลอง
ตื่นเต้น
ลอง
<laughs> ลอง
มันเป็นแบบ fluid แล้วอันเนี้ย
ไม่เหนียว
คือทาใช่ปะ มันสามารถ กระจายแสงให้ผิวสว่างขึ้นได้แบบประมาณ1เฉด ตัวนี้จะใช้แบบทุกวันเป็น everyday แล้วก็อันนี้มันมีสารแบบ AK-NMSC อะไรเนี่ย ก็คือเหมือนเป็นสารที่ตัวปกป้อง
ซึ่ง
จากมะเร็ง
มันก็ไม่ได้เหนียว ซื้อที่ไหนอะ
อันนี้สั่งจาก Shopee อะประมาณ 1,400 1,500
ของแพรตัวที่ใช้แบบเยอะมากที่สุด อันนี้คือของ mizumi ก็คือจริงๆชอบทั้งคู่นั่นแหละ
อืม
แต่ว่าชอบสีฟ้ามากกว่า อันนี้เป็นรุ่นกันน้ำกันน้ำกันเหงื่อ
อืม อืม
เป็นมิวทั้งคู่
อืม
แต่ว่าสีฟ้าอันนี้มันเหมาะกับคนที่ผิวแพ้ง่าย อันนี้ปลอดภัยโคตรๆ แล้วก็เป็นอะไรที่หาได้ง่าย เพราะมันอยู่ที่Watsons แล้วก็มันชอบลดราคาแบบ1แถม1 บางทีมันก็ลด
อืม อ่า
50% มันตกประมาณ800กว่าบาท
อ่า
แต่พอมันลดมันก็จะเหลือ400กว่าบาท ก็คือเป็นกันแดดที่ถูกและดีมาก
อ่า
แล้วก็ใช้มาเยอะ แล้วก็คงใช้อีกเรื่อยๆ อันนี้เป็นไอ้นี่ด้วย
เลย
เป็น non chemical sunscreen กันแดดเนี่ยมี2แบบด้วยกัน คือ physical sunscreen
อืม
กับ chemical sunscreen
อืม
ซึ่งถ้าเป็นคนผิวแพ้ง่ายอ่ะ มันจะเหมาะกับ physical sunscreen
อืม
ความแตกต่างคือ physical คือมันจะเป็นเกราะป้องกันแสงแดด
อืมอืม
แต่ chemical เนี่ยมันจะเป็นสารที่อยู่ที่ผิวทาไปปุ๊บ
อืม
แดดเข้ามา แล้วมันจะไปเคมีแล้วก็สลายแดดออกไป
อืม
ซึ่งมันก็จะไม่ค่อยเหมาะกับคนที่ผิวแพ้ง่าย
อืม
ซึ่งอันเนี้ยเหมาะมากๆกับคนแพ้ง่ายแล้วก็ราคาดี
อืม ต่อไปที่ดึม แปลกหน้าใช่ไหมคะ แปลกหน้าแปลกตา จะใช้ทุกครั้งตอนไปทะเล ไปดำน้ำออกเรือไปเลยอะไรอย่างเงี้ย
ออกเรือออกเรือ
เพราะว่าหนึ่งคือก็คือกันน้ำใช่ป่ะสองก็คือมันไม่ทำลายสภาพแวดล้อมและพวก
อืมปะการัง
reef แบบปะการังต่างๆ แล้วก็ มันเคลือบผิวไปเลย คือข้อเสียคือเวลาล้างอะมันต้องล้างให้สะอาด เพราะว่ามันเคลือบผิวแล้วมันอยู่กับผิวมากๆแต่ว่าเราเคยใช้ตัวนี้แล้วไปดำน้ำแบบ5-6
อืม
วัน กลับมาก็ไม่ได้ดำขึ้นเท่าไหร่ มันก็หนาแต่ว่ามันไม่เหนียวมาก
ไม่เหนียวมาก
คือมันไม่ได้เป็น everyday use แหละ
แล้วนี้ซื้อที่ไหน
เดาว่า ซื้อในเว็บไซต์ของเขาเลย
อ๋อ แพลว่าใกล้ความเหนียวใกล้น้อยกว่า เหนียวน้อยกว่าแต่ว่าหนากว่าบานาน่าโบ๊ท
แต่ว่าชื่อ Passun ก็คือ Safe Reef ดีต่อสภาพแวดล้อมเป็น UVA UVB protection แล้วก็ไม่มีพาราเบน ไม่มีแอลกอฮอล์ไม่มี fragrance
อืม ไม่มีน้ำหอมแน่นอนเพราะว่าดมอีก
แล้วก็สำหรับ sensitive skin ด้วย
เออก็ดีนะ
แล้วก็เป็น water resistant แล้วก็ไม่ทำลายสภาพแวดล้อม
นี่เดี๋ยวเราก็จะ
ในทางทะเลทั้งหมด Supergoop นี่
เทียบกันสิแพลไม่เคยใช้ Supergoop เลย
นี่ Supergoop อันนี้ดี อันนี้จะเป็นเนื้อซิลิโคน เป็นกันน้ำเหมือนกัน แต่ว่า SPF แค่ 40 มันก็จะเป็นเนื้อ
ต้องทาซ้ำ
มันเป็นเนื้อซิลิโคนใช่ปะ
ข้อดีคือ
ข้อดีคือเรารู้สึกว่ามันเหมือนเป็น base ผิวได้ด้วยอะ
เออมันมีความเป็นซิลิโคน
แต่ว่าเราใช้แล้วรู้สึกว่าในบางวันอะถ้าสมมติว่าผิวหน้ามัน มีความแบบไม่เรียบเนียนอะไรเงี้ย ก็จะใช้ตัวนี้ให้เป็น
อืม
base บางๆได้
เออมันเหมือนไอ้นี่นิดนึงอ่ะเออถ้าเราคิดอันเดียวกันเออ benefit
พอใช่ไหมที่สิเรา Benefit พอใช่
เออมันมี texture ที่เหมือน benefit เนี่ยอันนี้ก็ non irritation irritating
แต่
แต่
ขอโทษขอโทษจริงๆ ขอโทษ Supergoop ด้วย มันเป็นรุ่นแบบ เอ้ย มันเป็นแบบสีเบจใช่ป่ะ หมายถึงว่าก็เป็น base สำหรับผิว แล้วก็มีเฉดเดียว
อืม
เป็น SPF 40 เหมือนกัน แต
อืม
่
มันเป็นขุย
ว่าเนื้อมันเบาบางดีนะ
อืม
เบาบางดี
เนี่ยแต่อย่างอันเนี้ยก็เป็นเนี่ย mineral sunscreen mineral คือ AKA physical sunscreen คืออันเดียวกัน physical กับ mineral อันเดียวกัน
อ่ะ
อันนี้ก็คือเหมาะคนแพ้ง่ายเหมือนกันถ้าไม่ติดเรื่องเป็นขุย แล้วก็ที่รู้ความรู้เกี่ยวกับ Supergoop ที่รู้ก็คือ Supergoop เป็นแบรนด์ที่ไม่ทดลองกับสัตว์
สรุปแล้วตัวนี้ซื้ออีกตัวนี้
ดี ไม่ซื้อ
ไม่ซื้อ
เออ
ต่อไป กันแดดที่ชอบอีกอันก็คือจะเป็น
La roche posay คิดว่าคนใช้เยอะแหละ
เคยไปทำการทดลองด้วยนะ คือตอนนั้นที่บูธอะเข้าเครื่องตรวจจับอะไรสักอย่าง
อืม อืม
ไอตัวนี้ก็คือเป็นเคลือบผิวไปเลยแล้วครึ่งหน้า แต่ว่าสุดท้ายแล้วเวลาใช้อะไรพวกเนี้ย ถ้ามันกันแดดได้ดีมากๆเราก็ควรล้างออกให้สะอาดด้วยเหมือนกัน แล้วก็น้ำอะมันไหลเลยแต่ว่ามันไม่เหนียวเหนอะหนะเลยเรา แบบ
วู้
ชอบ
ก็คือเบา
เบาไม่เยิ้มไม่เหนียวไม่ matte แล้วก็คือเหมือนทาครีมดูดิ
อืม
เหมือนทาครีมเห็นปะ
อืมอืมไม่มัน
ไม่มัน แล้วพอทาไปสักพักก็อ้าวผิวดี
อืม
ตัวนี้ข้นขึ้นมานิดนึง เป็นแบบตัวนี้มันเป็นเหมือนแบบ fluid หน่อยๆใช่ป่ะ ตัวนี้มันเป็นโลชั่นก็คือจะหนาขึ้นมาหน่อย ตัวนี้ SPF 50 บวก
<laughs> อ่ะอันนี้
ส่วนตัวนี้ฮะ SPF 50 บวกเหมือนกัน U ทั้ง UA UV แต่ว่าต่างกันแค่เนื้อเฉยๆค่ะเห็นป่ะอันนี้มันจะข้นกว่า
อีกตัวหนึ่งก็คือ Kiehl's สีฟ้า
โอ้
อันนี้เหมือนกัน <laughs> ตกใจ
เรามี Kiehl's สีส้ม
อ่ะเอาคิวสีส้มมา
อยากพูดไหม
<laughs> อ่ะก็เนี่ยสองอันเคยใช้แล้วทั้งคู่ สีส้มอ่ะมันใช้คำว่า lightweight formula แต่สีฟ้ามันใช้คำว่า water light formula ซึ่งก็คือชอบสีฟ้ามากกว่า
Water Light เหมือนบางกว่าเบาบางกว่า
ใช่คือถ้าคนผิวมันอ่ะก็จะชอบสีฟ้ามากกว่าแหละ อันนี้ก็คือเป็นอันหนึ่งที่ดีมากๆเลยแบบ ไม่เหนียวซึมไว ไม่เหนอะหนะระหว่างวันหน้าไม่ drop อ๋อแล้วก็เหมือนตอนใช้ก็คือจะมีความแบบ
Glow
glow มีความฉ่ำๆ
ให้ดูฉ่ำวาว
มีความฉ่ำที่ไม่มันใช้แล้วแบบรู้สึกแบบผิวดี อันนี้ดีมากเลย
ซึ่งถ้าเป็นเรา
อยากใช้อีก อยากได้อีก
หน้าแห้งเราอาจจะชอบมันนี้
ก็คือดีแหละ
ต่อไป Shiseido นะคะ มันฮิตไหม มันดังไหมยี่ห้อนี้
ก็ดังนะไอตัวเนี้ยดัง รู้สึกว่าเห็นบ่อยๆ
ตัวไหนหรอ
ตัวเนี้ย ใช่ไหมทุกคน
อันนี้แตกต่างกันก็คืออันนี้เป็นเนื้อแบบ fluid ดูดิ คือเราเป็นคนชอบอะไรที่มันแบบไม่เหนียวเหนอะหนะ เพราะฉะนั้นถ้าใครไม่ชอบเหนียวเหนอะหนะก็ตาม
ไม่มีใครชอบเหนียวเลยนะ <laughs> เราอยากได้กันแดดเหนียวๆจังเลย
<laughs> อันนี้ก็จะเป็น ก็คือไม่ได้แบบ
อ่า
runny มาก แต่ว่า ไม่หนาเลยอะ
ไม่หนา
ไม่หนาแบบ ไม่หนา เป็นน้ำเลยอะ
แต่ตอนนี้เต็มแขนแล้วนะ
เป็นน้ำเลย อันสองตัวนี้นะคะ มันจะเป็นกันน้ำ แต่เดาว่ามันอาจจะไม่ได้กันได้เหมือนแบบโอ้โหไปดำนงดำน้ำ เพราะฉะนั้นเวลาไปเล่นกีฬา อะไรต่างๆที่เหมือนแบบเข้าฟิตเนส หรือว่าแบบมีความเหงื่อต้องออกนิดๆหน่อยๆ ก็จะเป็นตัวนี้เพราะมันจะกันน้ำ SPF 50 อันนี้เป็น
สองอันต่างกันยังไง
stick แหละ
อู้ว้าว
อันนี้พอปาดไป
ก็ปาดไปเลยเหรอ มันไม่เห็นเหมือนมีอะไรติดออกมาเลยทุกคน
ใช่ปาดไป ตัวนี้เวลาทามันจะมีความรู้สึกคล้ายๆอันนี้ ที่เป็นแบบ
ใช่ใช่มีความเจลเจล
เจลซิลิโคน มันเหมือนแบบ citrus เปรี้ยวๆส้มๆใช่ไหม
เออ ใช่ใช่
สามารถทาได้ก่อนแต่งหน้าและระหว่างวัน แต่ว่าข้อเสียก็คือมันมีน้ำหอม ซึ่งถ้าใครแพ้น้ำหอมก็ควรหลีกเลี่ยง แต่ว่าเราไม่แพ้ เราใช้ได้เราชอบ ต่อไป
มีแต่แบบว่าไม่ได้เอามา เดี๋ยวจะแปะรูปไว้ให้ อันนี้เป็นตัวที่แบบดีมากเลย
คือ
คือ The 28 เป็นออร์แกนิก 1 2 คือเป็นเนื้อ น้ำนมเหมือนกัน อันนั้นเขียนว่าไม่มีสารระคายเคือง 15 ชนิด เหมาะมากๆกับคนผิวแพ้ง่าย แล้วก็ลงไปอ่ะคือไม่เหนียวไม่มันไม่ drop ผิวดูดี ก็คือขายที่ All About You เป็นร้านออร์แกนิก
มันเหมาะสำหรับคนแพ้ง่ายใช่ไหม
ราคาใช่มันเหมาะกับคนแพ้ง่าย อันนั้นก็เป็น mineral sunscreen เหมือนกัน ราคาน่าจะพันต้นๆแบบ1,200ไม่เกิน1,400
สองตัวนี้
Canmake อันนี้คือถูกและดี น่าจะถูกสุดในทั้งหมดเลยปะ
ซึ่ง ถูกสุดถูกสุดน่าจะ
เออ
หลักร้อยอะหลักร้อยแบบต้นๆอะไรเงี้ย
อืม อืม
อันนี้นะคะถ้าพูดตามตรงส่งมาให้ใช้ได้ลองใช้แล้วรีวิวไปแล้วคนก็หวีดแบบเยอะมากสองตัวนี้นะคะตัวหนึ่งจะแบบหนากว่าอีกตัวหนึ่งจะบางกว่าซึ่งตัวหนึ่งจะแบบเหมือนไม่มีสีก็คือเป็นแบบใสๆไปเลย
อืม
ส่วนอีกตัวหนึ่งจะเป็นเหมือนปรับสีผิวนิดหน่อยไม่เหนียวไม่หนาไม่เหนอะอันนี้ก็คือจะเป็นถูกและดีนั่นแหละ
สีผิว อ่ะ
สุดท้า
อ่ะตัวสุดท้าย
ยของเราจริงๆอันนี้มีหลอดใหญ่แต่ว่าหาไม่เจอจะเป็น L'Oréal นะคะ UV Perfect Matte สำหรับใครที่ไม่ชอบความมันไม่ชอบความเยิ้มอะคือใช้แล้ว matte
ก็คือแมทเลย
ใช่อันนี้ใช้ในวันที่วันนี้หน้าต้องมันเยอะแน่ต้องไปแบบจตุจักรอย่างเงี้ย
อ่า อ่า
สมมตินะสมมติคือรุ่นแบบ
อืม
เห็นไหมเป็นรุ่นแบบ Match and Fresh
อืม
เป็น Oil Control ด้วยก็คือถ้าใครไม่ชอบหน้าเยิ้มแล้วชอบให้หน้า matte เนี่ย
อืม
คุมมันได้ระหว่างวันก็คือต้องเป็นตัวนี้
หมด
หมดแล้วนี่คือกันแดดทั้งหมดที่มีที่เราใช้เมื่อ
แดด ในช่วงเร็วๆนี้ <laughs> เอออ่ะสรุปไหมถ้าอยากจะไปดำน้ำ
ต้นปี สรุป passun ค่ะ
ออกแดดแบบไม่มากมายแต่ก็ออกแดด <laughs>
ก็คือราคาอะไรอย่างเงี้ยมันก็แตกต่างกันนะ
ถ้าอยากเล่นกีฬาแบบเหงื่อซกเลย
รุ่นนี้จริงๆเขาผลิตมาสำหรับให้คนเล่นกีฬาโดยตรงเลยนะส่วนไม่อยากให้หน้ามันอยากหน้าแมททั้งวันอยู่คงทนตัวนี้ส่วน
อยากได้หน้าแมท อืม
everyday ของเรา เป็นตัวนี้
ถ้าผิวมันแพ้ง่าย บวกอีกหนึ่งตัวเดี๋ยวแปะรูป <laughs> ครบค่ะทุกคน
หมดแล้ว
กันแดดเป็นสิ่งที่สำคัญมากเราควรจะทากันแดดในทุกวันนะคะไม่ว่าจะอยู่บ้านหรือออกไปข้างนอกก็ตามไม่ว่าจะแต่งหน้าหรือไม่แต่งหน้ากันแดดเป็นสิ่งที่ต้องมี
ใช่ กันแดดคนชอบเข้าใจผิดว่าอยู่บ้านไม่ต้องทานะคะจริงๆมันต้องทานะคะเพราะว่า
อืม อืม
ถึงเราจะไม่เปิดไฟแล้วก็มีแสง UV จากรอบนอกเข้ามาหาเรา
มันร้ายนะคะคุณอา
มันทำให้เกิดฝ้านะคะดูสิคะ
<laughs> อืมโอเค จบ
นี่กันแดดทั้งหมดที่มีใครชอบอันไหนชอบแบบไหนชอบเนื้อไหนไปใช่คอมเมนต์หรือว่าถ้าใครอยากรู้ตัวไหน
คอมเมนต์
คอมเมนต์
เออก็นั่นแหละก็คอมเมนต์ <laughs> ก็เป็นการสื่อสารกันที่ง่ายที่สุด
แต่ว่านั่นแหละ แต่ว่าถ้าใครดูแล้วชอบตัวไหนอะแล้วเหมาะกับตัวไหนก็ไปหาซื้อลองใช้ได้นะคะ นี่เราเลือกมาให้แล้ว
โอเค จบบ๊ายบาย